สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับฝนอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะฝนก็จะมาทำคลิปเปิดถุงช้อปปิ้ง เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะพิเศษหน่อยก็คือว่าฝนไปซื้อกระเป๋ามาใบหนึ่งนะคะ ซึ่ง ฝนกำลังมองหากระเป๋าสะพายอยู่นานสักพักอยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งจำได้ไหมคะที่ฝนไป ที่เซ็นทรัลพัทยามาฝนได้กระเป๋าสตางค์มาใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะนี้ กระเป๋าสตางค์ ก็เลยอยากได้กระเป๋า สะพายบ้างนะคะ กระเป๋าสะพาย ก็เลยคิดอยู่ว่า มันมีแบรนด์อะไรบ้างนะที่ราคาไม่ได้สูงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราสามารถซื้อได้นะคะ ก็วันนี้ก็ได้ตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าจะต้องไปซื้อก็เลยโอเคไปสยามเซ็นเตอร์นะคะ ก็เริ่มไปดูที่ช็อป Charles and Keith นะคะ แล้วก็มียี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งอะที่ลังเลนะคะ ชื่อยี่ห้อว่า PEDRO อะค่ะ ฝนไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าอะไรนะคะ อันนั้นก็ เคยไปดูที่ช็อปเซ็นทรัลพัทยาแล้วเนี่ยเราอะกำลังจะซื้อเลยนะ แต่ทีนี้เราไปขอดูใบใหม่เขาแล้วเราแบบว่าเจอตำหนิไงคะ เราก็เลยแบบ อ่ะผ่านไปอะไรเงี้ย ก็เลย ทีนี้โอเคก็มาเจอที่ก็เลยลองเข้าที่ช็อปร้านนี้เลยนะคะ ทุกคนสาวๆต้องรู้จักแน่ๆ นี่ ร้านนี้เลย ซึ่งวันนี้จะมาแกะให้ดูเป็นใบที่แบบ โอ้ยฟินอีกแล้วนะคะ ฟินเหมือนเดิม โอเค ต่อกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ซื้อมาก็ยังไม่ได้ แกะเลยนะคะ แกะไปพร้อมๆกันเลย อันนี้เป็น New Collection นะคะ เป็น Collection ใหม่ ซึ่งตอนนี้ lyn เขาลดกระเป๋าอยู่ 50% แล้วก็ลดรองเท้าอยู่ 70% นะคะ ซึ่ง แบบไม่ถูกใจอ่ะ เราอยากได้ที่กระเป๋าใบนึงแล้วเราก็ใช้ได้นานๆนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ยกขึ้นมาก็จะใส่ ถุงอย่างนี้มานะคะ ก็มาดูกัน ฝนชอบตั้งแต่ถุงเขานะคะ นี่ รู้สึกว่าถุง อันนี้มันไม่ใช่ถุงเซลล์นะ ถ้าถุงเซลล์มันจะเป็นกระดาษใช่ไหม แต่อย่างเงี้ย มันจะเป็นหนังดีนิดนึงอ่ะ เอ้ย มันไม่ใช่หนังค่ะ มันจะเป็นถุงดีกระดาษดีนิดนึง แต่ฝนพับเก็บก่อนดีกว่า นี่ พับเก็บ นะ ถุงผ้า หยิบออกมา ป้าบ ก็จะเป็น ทรงแบบนี้นะคะ สวยไหม ดูสิ ว่าสีมันจะแมทกันไหม <laughs> แมทกับกระเป๋าสตางค์ไหม รุ่นนี้จะมีอยู่3สีนะคะ ก็จะมีสีชมพูแบบว่าบานเย็นนะคะ แล้วก็สีครีมครีมหน่อย สีชมพูบานเย็นนี่ตัดออกเลยนะคะ เพราะว่าคงไม่เข้ากับฝนแน่ๆ แล้วก็สีครีมนี่มันดูแลรักษายากนะคะ ก็คือแบบว่ามันจะสกปรกง่าย สีขาวๆหน่อย แล้วฝนก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามา แกะ ดูด้านในกันว่าเป็นยังไง ค่ะ ก็มาดูต่อกันเลยนะคะ ก็ ฝนชอบตรงที่ว่า กระเป๋า มันเป็นแบบว่าหูตกอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่หูตั้งขึ้นอย่างนี้ ก็คือมันตกเวลาที่เรา จะใช้สายแบบว่า cross body อะนะคะ ก็สามารถใช้ได้ ก็จะมีสายด้านในมาให้ด้วยนะคะ นี่ ก็มาดูด้านใน ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งจะมีตรงกลาง ตรงกลางนี่ถอดออกไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมี ที่ใส่ ซึ่งซิปลองรูดลองเช็คมาแล้ว คือด้านในแบบว่าเป็นหนังดีอะค่ะ คือไม่เคยใช้กระเป๋าราคาแบบนี้นะคะ ก็ไม่ทราบว่ามันดีหรือไม่อะนะคะ แต่ว่าจากการที่เราได้สัมผัสนะคะ เรารู้สึกว่าเราสัมผัสแล้วเรารู้สึกดีนะคะ ก็ ข้างในก็จะมีซิปด้านข้างตรงนี้อีก เขาก็จะไอ้พวกเหล็กของเขาก็จะมีพลาสติกหุ้มให้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ จะมีอย่างนี้ ฝนชอบตรงที่ว่ามันมี คือวันนี้ที่ฝนตั้งใจจะไปหาเลยนะ คือฝนตั้งใจว่าอยากจะได้กระเป๋าที่มันมีแบบตรงกลางเงี้ยขั้นนะคะ เพราะว่า เราจะได้แยกเป็นสัดส่วนว่าอันเนี้ยโทรกระเป๋าสตางค์อะไรอยู่โซนเนี้ย เพราะว่าฝนก็ค่อนข้างที่จะ รักมันนะคะ ไม่อยากให้เหล็กหรืออะไรมาโดนมันเลยอะ คือค่อนข้างที่จะแบบดูแลดีเนี่ยนะคะ เพราะว่าเนี่ย นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวของมันก็จะอย่างนี้เลย ทุกคนคิดว่าสวยไหมคะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอย่างนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเอาออกไหม ถ้ารำคาญคิดว่าจะดึงออก แล้วก็จะมี ให้ใส่ตรงนี้ก็จะมีแบบว่า ช่องให้ใส่นะคะให้ใส่ตรงนี้อีก ชอบอ่ะชอบมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้ มีให้ ตรงนี้มันจะเป็นที่ติด แบะไปนะคะนี่ โอ้นี่ ติดไป แต่ว่าตรงนี้มัน เนี่ยมันตรงนี้มันจะเป็นด้านข้าง ที่สำหรับ ฝนไม่เข้าใจว่า มันมีไว้ทำไมไงคือฝนไม่รู้จริงๆไง <laughs> ไว้ขยายสำหรับออกกระเป๋าใหญ่นะคะเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นคงใช่แหละ นะคะเดี๋ยวลองหยิบสายขึ้นมาดูนะคะ นี่นะคะเราสามารถ คล้องอย่างนี้ก็ได้แต่ฝนคิดว่าฝนคงไม่ได้คล้องมันนะคะก็คงจะเป็นใช้งานแบบนี้แทน เพราะฝนเป็นคนชอบอย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยก็จะ อย่างนี้ ชอบแบบนี้มากกว่านะคะแล้วก็ แบบนี้ก็คงจะไม่ค่อยนะคะ โหแบบชอบอะ ชอบมากแล้วก็คงจะจัดกระเป๋าใบนี้ อันนี้นะคะซื้อจากนี่เลยนะคะซื้อราคาเต็มไม่มีลดใดๆทั้งสิ้นนะคะ 2,790 นะคะก็ ใบใหญ่ดีนะคะแล้วก็จุของได้เยอะฝนชอบ นะคะ ก็คง เอาไว้ใส่อะไรที่แบบว่า ใช้ในชีวิตนะคะแล้วก็ส่วนอะไรที่มันแบบว่ากระดาษหรือว่าอะไรเหล็กๆอะไรเงี้ยฝนคงไม่ใส่เข้าไปเท่าไหร่นะคะก็คงจะมีกระเป๋า ย่ามๆเล็กๆน้อยๆสะพายคู่ไปด้วย นะคะเพราะว่าคงจะรักษามันแบบว่า อย่างดีมากๆเลยนะคะก็โอเคฝนไปร้านนี่มาด้วยนะคะ EVEANDBOY ฝนต้องรีบพูดนะคะเดี๋ยว เมมจะเต็มแล้วนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ ที่เขียนคิ้วนะคะของมิลเล่ เขียนคิ้วของมิลเล่นะคะ ลดราคาเหลือ100เหลือ99 บาทนะคะ ก็ น่าจะแกะไม่ทันแล้วเมมจะเต็มแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อ <laughs> แบบว่ากระเป๋าอเนกประสงค์มา20 บาทใบละ20 บาทนะคะ แล้วก็จะมี อย่างสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะเป็น มาสคาร่าคิ้วนะคะมาสคาร่า brow นะคะ เป็นของ Sivanna Color นะคะ ก็ซื้อมาในราคา 129 บาทนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คือวันนี้ตั้งใจจะมาเห่อ สิ่งนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไง พบกันคลิปหน้านะคะ ว่าฝนจะมาทำอะไรให้ดูอีก ยังไงขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามชมกัน อย่าลืม subscribe แล้วก็ ไลค์ คลิปฝนด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ